ครับสวัสดีครับคุณครูทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการทำสื่อการสอนด้วยโปรแกรม PowerPoint นะครับเพราะว่าตอนนี้โรงเรียนของเราก็ยังเปิดการเรียนการสอนไม่ได้นะครับฉะนั้นตอนนี้คุณครูก็มีหน้าที่ทำสื่อการเรียนการสอนด้วยรูปแบบต่างๆนะครับ เพื่อจัดการเรียนการสอนนะครับให้กับนักเรียนนะครับ โปรแกรม PowerPoint ก็เป็นโปรแกรมหนึ่งนะครับที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคุณครูนะครับ แล้วก็ ทำให้การเรียนการสอนนั้นมีผลสัมฤทธิ์มากขึ้นนะครับ ถ้าเกิด เราใช้เวลาเพียงแค่ 10 นาทีเราก็น่าจะพอจะเข้าใจนะครับในตัวโปรแกรมนะครับ ก็ซึ่งถือว่าเป็นโปรแกรมง่ายๆชุดคำสั่งก็เป็นภาษาไทยนะครับ ทุกคนสามารถสร้างได้ พร้อมแล้วก็มาดูกันเลยครับว่าโปรแกรม PowerPoint เป็นยังไงนะครับ หน้าตา PowerPoint นะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ เป็น ตัวสัญลักษณ์ตัว P นะครับ แล้วก็มีเป็นสีส้มนะครับ มีพื้นหลังเป็นสีส้มแบบนี้นะครับ หน้าตา PowerPoint คุณครูกดเข้ามานะครับ กดเลือกเข้ามาแล้ว คุณครูไปเลือกเข้ามานะครับ แต่ส่วนมากก็จะอยู่หน้า เดสก์ท็อปของแต่ละเครื่องอยู่แล้วครับ ก็ไปที่ Microsoft Office นะครับ นี่ครับหน้าตา กดขึ้นมานะครับ ก็จะได้หน้าตา PowerPoint ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็จะมีชุดคำสั่งนะครับ รอดูว่าชุดคำสั่ง ของผมนะครับยังเป็นโปรแกรม เวอร์ชัน 2010 อยู่นะครับ <coughs> ก็มีความใกล้เคียงแหละนะก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ก็จะมีคำสั่งแฟ้มนะครับ หน้าแรกแทรกออกแบบการเปลี่ยนภาพเคลื่อนไหว การนำเสนอภาพนิ่งนะครับ แล้วก็มุมมอง นะครับ พวกนี้นะครับนะครับเป็นชุดคำสั่งหลักนะครับ มาดูคำสั่งแรกแฟ้มมีอะไรบ้างนะครับ แฟ้มก็จะมีการบันทึกนะครับ คุณครูทำงานเสร็จแล้วบันทึกไว้ได้ หรือบันทึกเป็นเอาไว้แก้ไขงานได้นะครับ หรือเปิดงานที่เราบันทึกไว้เพื่อที่จะมานำเสนองานเนี่ยเราก็สามารถทำได้นะครับหรือสร้างงานเราสร้างงานใหม่ เราจะสร้างงานขึ้นมานะครับ เราก็กดที่สร้างนะครับ แล้วก็ไปสร้างงานจะได้เอกสารขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ มันมี พิมพ์ด้วยนะครับ พิมพ์ได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดคุณครูอยากจะ นอกจากทำคลิปสอนไปให้กับผู้ปกครองแล้วนะครับ คุณครูอยากจะ พิมพ์เป็นแบบฝึกหัดนะครับ เป็นใส่กระดาษไปให้กับนักเรียน คุณครูก็สามารถพิมพ์จาก PowerPoint ที่คุณครูสร้างได้เลยนะครับ แล้วสุดท้ายสำคัญนะครับ บันทึกและส่งตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวที่เราบันทึก ส่งไปเป็นคลิปวิดีโอนะครับ เป็นคลิปการเรียนการสอนที่ผอ.ของเรานะครับ มีนโยบายให้คุณครูทำอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือบันทึกและส่งตัวนี้นะครับ มาดูคำสั่งต่อไปหน้าแรกนะครับ หน้าแรกนะครับก็คือ ก็จะมีอะไรบ้าง ก็มีวางเหมือนคำตัวสัญลักษณ์เหมือนใน Word เลยครับ เราก๊อปอะไรมาเรากดตัวนี้ก็วาง หรือไม่คลิกขวาแล้วกดวางได้นะครับ เหมือนกันนะครับ แล้วต่อมานะครับเราจะสร้างสไลด์ คุณครูจะเห็นว่าฝั่งนี้ก็คือสไลด์นะครับเราอยากรู้ว่ามีกี่สไลด์นะครับเราก็จะดูจำนวนตัวเลข อย่างเช่นตัวนี้มี2สไลด์ใช่ไหมครับ1 2ฝั่งนี้ก็คือหน้ากระดาษที่1หน้ากระดาษที่1สไลด์ของสไลด์ที่1นะครับ ก็จะมีเค้าโครงไว้สำเร็จรูปไว้ให้ด้วยนะคุณครูที่จะใส่หัวชื่อเรื่องแล้วใส่เนื้อหาลงไปได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิด เราไม่อยากมีเค้าโครงเราอยากสร้างของเราเองนะครับคุณครูก็ไปกดที่เค้าโครงนะครับแล้วก็เป็นว่างเปล่าซะนะครับหน้ากระดาษของเราก็จะว่างเปล่า ฝั่งนี้คือสไลด์ฝั่งนี้คือหน้ากระดาษที่จะนำเสนองานนะครับ ถ้าเกิดจะเพิ่มสไลด์ทำไงนะครับ ทำแถบสีเหลืองครับทำคลิกที่สีเหลืองนะครับที่สไลด์สุดท้ายแล้วกด Enter ก็ได้นะครับหรือกดตรงนี้สร้างก็ได้นะครับหรือคุณครู คลิกขวาที่สไลด์สุดท้ายแล้วลากออกมาพื้นที่ว่างเปล่านะครับก็มีคำว่าคัดลอกอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่คุณครูมีหลายเทคนิคมีหลายวิธีการนะครับต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นการจัดการ ช่องต่อไปครับก็เป็นการจัดการข้อความนะครับสมมติผมเอา พิมพ์ข้อความมาสักข้อความหนึ่งนะครับคำว่า โรงเรียน เทศบาล พระพุทธบาท ผมพิมพ์มาแล้วนะครับได้ข้อความมาแล้วผมจะจัดการข้อความง่ายมากตัวหนังสือมันเล็กเราอยากให้ใหญ่ขึ้นมากดตรงนี้นะครับมันจะมีตัว A เล็กตัวใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ครับเรากดเลย A อยากให้มันใหญ่ขึ้นกด A ใหญ่ครับ ตัวหนังสือที่สำคัญนะครับในการทำ PowerPoint นะครับมันจะน่าสนใจก็พยายามใช้ฟอนต์ที่หลากหลายแล้วก็ตัวหนังสือก็ให้ใหญ่พอสมควรนะครับสีสันเราอยากได้สีไหนก็เพิ่มนะครับทำแถบดำก่อนอยากให้มันเป็นสีไหนก็ทำแถบดำนะครับ นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกแล้วแต่เราจะชอบนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือตัวหนังสือกันจะเหมือนอยู่ใน Word ครับอยากให้มันหนาเรากดเลย ทำแถบสีดำก่อนนะครับเลือกก่อนอยากให้หนาก็เลือกไปอยากให้เอียงอยากให้มีขีดคำขีดเส้นใต้ นะครับ หรือตรงนี้ให้มันอยู่กึ่งกลางให้มันไปซ้ายไปขวาก็จัดการได้ไอ้ตัวนี้นะครับทิศทางของข้อความนะครับเราอยากให้เป็นแนวตั้ง แนวตั้ง แนวตั้ง แนวซ้ายขวานะเรามาอยู่ที่แนวนอนเหมือนเดิมก็ได้นะครับอันนี้คือชุดคำสั่งตัวหนังสือนะครับต่อมานะครับก็กล่องข้อความตัวนี้ก็สำคัญนะครับเพราะเวลาบางครั้งเราสร้างกล่องข้อความนะ มันมีความหลากหลายมากนะเราจะสร้างกล่องข้อความเองหรือว่าเราจะสร้าง ภาพ ทรงเรขาคณิตหรือภาพที่มันเป็นพวกกราฟิกต่างๆเราก็ใช้ที่กล่องข้อความนี้นะครับอย่างเช่นผมจะสร้างกล่องข้อความใหม่ขึ้นมาผมคลิกตัวนี้ ผมก็ได้ละกล่องข้อความใช้คู่กับ เมนูกลุ่มนี้เลยนะครับ พอผมได้กล่องข้อความมาเสร็จแล้วผมจะขี้เกียจทำก็ไปลักษณะด่วนเลย อันนี้เขาออกแบบมาให้เราอยู่แล้วนะครับลักษณะด่วนเห็นไหมครับผมก็ได้กล่องข้อความมาที่จะใส่ตัวหนังสือใส่หัวเรื่องใส่ชื่อเรื่องได้เลยนะครับ ผ้าสีไม่ถูกใจผมก็ไปที่เติมสีผมอยากได้สีเหลืองผมกดสีเหลืองนะครับเส้นผมไม่อยากมีผมกดออกไม่มีเส้นนะครับผมอยากมีเส้นบ้างนะครับก็ใช้เส้นใหญ่เลยเห็นไหมครับเส้นสีดำผมไม่ชอบผมชอบเส้นสีเขียวเส้นสีชมพูก็ว่าไปเอาเส้นได้เส้นสีน้ำเงินมาอย่างนี้ใช่ไหมครับนะพอได้กล่องข้อความมาเสร็จแล้วเราอยากได้ใส่ตรงสือตัวนี้ยังใส่ตรงสือไม่ได้เราคลิกขวาไปที่แก้ไขข้อความ มันก็มีสัญลักษณ์ว่าเราสามารถพิมพ์ข้อความใส่ได้เลยเห็นไหมครับ สมมติตอนนี้ยังเป็นตัวหนังสือผมพิมพ์ข้อความไป โรงเรียน ตัวหนังสือเป็นสีขาวผมเปลี่ยนตัวหนังสือ นะครับเป็นสีตัวหนังสือ ให้เป็นสีแดงนะครับอยากให้ตัวหนังสือใหญ่ขึ้น ผมขยายเลยขยายขยายขยายเอาว่าไป ได้กล่องข้อความแล้วก็ได้ตัวหนังสือขึ้นมานะครับแล้วก็ลองไปทดสอบดูลองไปใช้งานดูนะครับมีลักษณะพิเศษดีเยอะแยะมากมายมีเงา ฟุ้งฟิ้งอะไรก็แล้วแต่มันจะมีแบบให้นะครับ ตัวนี้คืออะไรตัวนี้มาชุดคำสั่งนี้ตัวเลือกตัวนี้นะครับถ้าเกิดคุณครูอยากจะเลือก ทั้งหมดเลยนะครับเลือกใช้งานทั้งหมดนะครับทั้งสองกล่องนี้นะคุณครูก็ไปเลือกทั้งหมดเห็นไหมครับคุณครูก็จะเคลื่อนย้ายหรือว่าจัดกลุ่ม อยากจัดคำว่าหมายความว่าจัดกลุ่มหมายความว่าอยากให้สองข้อความเนี้ยเป็นกลุ่มเดียวกันเวลาเลื่อนไปไหนมาไหนก็ เลื่อนไปได้พร้อมกันเห็นไหมครับถ้าเกิดจะยกเลิกไม่ได้ไม่ดีคิดอะไรไม่ออกคลิกขวาไว้นะครับ แล้วยกเลิกเห็นไหมครับ ได้อันนี้ก็คลิกอีกทีนึงนะครับแล้วก็ไปเลือกเป็น layer เป็นของใครของมันนะครับ อ้าวอันนี้เมนู หน้าแรกจบไปแล้วนะครับเมนูที่2เมนูแทรกนะครับแทรกก็ความหมายมันก็บอกอยู่คำว่าแทรกเราจะแทรกอะไรล่ะแทรกตารางก็ได้ แทรกตาราง เห็นไหมครับแทรกตารางก็ได้แทรกอะไรอีกแทรกรูปภาพกดไป รูปภาพก็เราเก็บไว้ตรงไหนเราจะแทรกรูปภาพแล้วก็ กดไปที่ใดที่เราเก็บรูปภาพไว้แล้วกดเลือกสมมติเอาชินจังมานะครับกดเลือกเสร็จแล้วกดแทรกชินจังมาโผล่ตรงนี้ละ พอมาแล้วนะครับ ชินจังมีพื้นหลังดูไม่สวยเลยคุณครูอยากเอาพื้นหลังออกให้นะครับคุณครูก็ไปดูที่รูปแบบนะครับก็จะมีคำว่าคำสั่งเอาพื้นหลังออก คุณครูคลิกเลยก็จะเกิดแถบสีชมพูขึ้นมานะครับกรอบนี้ก็หมายความว่ากรอบที่เราจะเอาใช้ที่เราเลือกนะครับสีชมพูนี้จะเป็นสีที่โดนตัดออกนะครับเทคนิคอย่างหนึ่งถ้าเกิดมันภาพมันยังไม่สมบูรณ์เราอยาก ได้ภาพเพิ่มนะครับเราก็กดเครื่องหมายบวกนะครับแล้วก็ ลากจุดที่เราอยากได้เพิ่มนะครับลากจุดได้เพิ่ม ลากจุดได้เพิ่ม ลากจุดที่ต้องการได้เพิ่มเห็นไหมครับ สมมติเราต้องการถูกใจแล้วเรากดเครื่องหมายถูกปั๊บ พื้นหลังหายไปแล้วครับพื้นหลังหายไปแล้วแล้วก็แต่งสีอะไรเยอะแยะมากมายได้ตรงนี้ในความชัดเจนความ สีเงาอะไรก็แต่นะครับใส่เข้าไปให้เรียบร้อย ให้สวยงามตาม ตามใจฉันเลยครับว่าจะเอาแบบไหนครับได้มาแล้วครับอันนี้คือ การแทรกนะรูปภาพนะครับแทรกรูปภาพแทรกภาพที่เราเก็บไว้ในอัลบั้มหรือแทรกรูปแบบแบบนี้นะครับกล่องข้อรูปร่างแบบนี้เราจะแบบไหนก็ได้นะครับ เราจะแบบเอาใช้แบบไหนเอามาใช้ก็ได้นะครับเอาพวกนี้สามารถใส่ข้อความได้ทุกข้อความนะครับทุกกล่องข้อความเลยนะครับโดยคลิกขวาแล้วก็ไปแก้ไขข้อความ นะครับก็จะใส่ตัวหนังสือได้ เมนูแทรก นะครับแม้แต่วิดีโอเสียงอะไรพวกนี้ก็สามารถแทรกได้เหมือนกันนะครับก็กดวิดีโอแล้วก็วิดีโอที่เราเก็บไว้แล้วก็สามารถกดแทรกเพราะว่าบางทีการเรียนการสอนที่มีวิดีโอมันก็จะมีความเข้าใจเด็กเข้าใจมาขึ้นเราไม่ต้องเสียเวลาเหนื่อยอัดเสียงอธิบายนะครับแล้วก็เอาวิดีโอมาใส่ให้เด็กดูนะครับแล้วเด็กไม่ต้องไปหา <coughs> ไปค้นหาที่หลัง <coughs> มาเมนูต่อไปออกแบบครับออกแบบคืออะไรออกแบบนะครับก็คือพื้นหลังสไลด์นี่แหละ <coughs> ถ้าเกิดเราอยากออกแบบเองแล้วก็เติมสีอะไรของเราเองนะครับสมมุติเราอยากได้สีของเราเองนะครับเราออกแบบของเราเองได้แต่ถ้าเกิดเราไม่ออกแบบ เราก็ใช้ที่เขาทำมาให้ก็คือแถบนี้นะครับ สำเร็จรูปแถบสำเร็จรูปนี้เราชอบสีไหนสมมติผมชอบสีนี้ผมเห็นไหมครับพื้นหลังของเราก็จะ มาแล้วนะครับนี่คือการออกแบบไม่มีอะไรครับนะครับออกแบบ ถ้าเกิดสีพื้นเราไม่ถูกใจแล้วก็มาเลือกตรงนี้สีแบบไหน ลักษณะสีแบบไหนมีเห็นไหมครับสีพื้นไม่ถูกใจพอถูกใจแล้วนะครับพอถูกใจแล้วเราก็ โอเคใช้ได้แล้วเอามาการเปลี่ยนหมายความว่าคำสั่งการเปลี่ยนหมายความว่าการเปลี่ยนสไลด์นะครับอย่างเช่นสไลด์นี้เวลาเรานำเสนองานผมอยากให้เปลี่ยนแบบนี้ ผมก็คลิกซะคลิกเลยนะครับ คลิก <coughs> อยากให้มันผลักไปทางไหนผลักขวาผลักซ้ายนะครับ ก็ลองเลือกเอานะครับเห็นไหมครับมันก็จะมีตัวอย่างให้เราดูผลักไปทางขวาผลักจากด้านบนผลักจากด้านล่าง นะก็จะมีให้เราดูเลือกตามใจที่เราชอบนะครับอันนี้คือเปลี่ยนสไลด์การเปลี่ยนสไลด์นะครับถ้าเกิดเราแบบ อยากให้มันเปลี่ยน2สไลด์เราสมมติเรามี2สไลด์นะครับเราจะให้เปลี่ยนแบบรูปแบบเนี้ยสไลด์ที่1อีกสไลด์ที่2อยากให้เปลี่ยนอีกแบบรูปหนึ่งรูปแบบหนึ่งเราก็ได้นะครับแล้วก็ไปคลิกเหมือนกันก็ สไลด์ที่2เป็นแบบนี้ สไลด์ที่2เปลี่ยนอีกอย่างสไลด์ที่1เปลี่ยนอีกอย่างเห็นไหมครับหรือเราจะให้มันเปลี่ยนเหมือนกันหมดเลย